Toyota Yaris สีส้มคันนี้นะคะ
ฝากติดตาม Facebook Fanpage ที่รถมือสองอัมโฮมคาร์สะพานสี่ด้วยนะคะ เพจนี้มีแต่รถดีๆ สวยๆ เข้าทุกวันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับแฟบอัมโฮมคาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้แฟบมาพร้อมกับนี่เลย Toyota Yaris สีส้มคันนี้นะคะ เป็นรถตัว E ปี สองพันสิบสี่ เพิ่งเข้ามาได้วันนี้เลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีการตั้งราคาขายนะคะ วันนี้เนี่ยจะพามาดูภายนอกแล้วก็รอบคันว่ารถที่เราได้มายังไม่มีการเก็บงานเนี่ยสภาพเป็นยังไง แล้วก็เราจะตั้งราคาขายเท่าไหร่ดี ถ้ามาอยู่ที่อัมโฮมคาร์ เพื่อนๆลองช่วยคิดหน่อยนะคะ ว่าคันนี้ขายเท่าไหร่ดี เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพาดูภายนอกกันก่อนเลย อ่ามาเริ่มด้านหน้ากันเลยนะคะ ข้างหน้าเนี่ยกระจังหน้าจะเป็นแบบ จะเรียกอะไรอะโครเมียมไหมก็ไม่โครเมียมนะนี่แต่โลโก้โครเมียมแน่นอน ของเขานะเป็นสีส้มเหมือนส้มอิฐอ่ะอ่าส้มอิฐข้างหน้ามาพร้อมกับไฟหลอดฮาโลเจนนะ แล้วก็จะมีเอ่อคันนี้ติดสเกิร์ตแล้ว เรียบร้อยนะคะ ล้อแม็กนะจะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะเพื่อนๆล้อแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเขาเรียกอะไรนะ ข้างในจะเหมือนล้อกระทะ แต่ว่ามันจะมีแม็กแม็กหุ้มอ่ะ เวลานั้นเราเราดึงออกมาได้อ่ะ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ส่วนยางนะ เดี๋ยวดูปียางก่อนนะคะ ว่าคันนี้เป็นยางปีอะไร ยางยางยาง เป็นยางปีสิบเก้านะคะทุกคน คันนี้เป็นยางปีสิบเก้าส่วนกระจกจะเป็นแบบอ่ากระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ กระจกแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ เราให้ดูเขาโครงประตูเดิมกันบ้างนะคะ ว่าคันนี้เดิมไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างกันเลยนะ ด้านข้างประตู อันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะ ทุกคนยังไม่มีการเก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดูถือว่าสภาพกริปอยู่นะอ่าเนี่ยดูปุ่มเปิ่มไม่มีแตกหักไม่มีริ้วรอยขูดลอกอะไรเลยนะคะ ยังเงาวับอยู่ อ่า เดี๋ยวเราให้ดู อ่า เราให้ดูเม็ดอาร์คกันเลยนะคะ ว่าคันนี้เข้ามาใหม่มีสภาพเป็นยังไง เดิมแน่นอนทุกจุดเพื่อนๆดูเม็ดอาร์คเลย อ่า ดูให้ดูเม็ดอาร์คกันเลยนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคันนี้นะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อใดๆแน่นอนนะคะ ดูให้ดูเม็ดอาร์คเลยยังเรียงตัวสวยงามครบทุกจุดนะคะทุกคน อ่า แล้วก็ดูน็อต อือฮึ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวให้ดู body รอบคันข้างๆก่อน อันนี้ก็จะอาจมีการเก็บงานนะ คิ้วมันเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการแปลงสภาพให้สวยงามพร้อมขายเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราให้ดูกันสดๆเลยว่ารถมือสองเวลาเข้าเต็นท์มาเนี่ยเขามีสภาพเป็นยังไง อันนี้แค่แบบ แตกหักนิดหน่อย เดี๋ยวเราเก็บงานให้เรียบร้อย ดูสีสียังเต็มอยู่นะคะ ดูสีรอบคันคือแบบ ก็ยังถือว่าเต็มอยู่นะ ไม่มีรอยลอกหรือว่าขีดข่วนอะไรเยอะแยะนะคะ สภาพโดยรวมคันนี้ถือว่าโอเคระดับหนึ่ง อ่ะนี่ดูรอบคัน คันนี้จะเป็นตัว E นะคะ เป็นรุ่นตัว E เนาะ Yaris ตัว E อ่าจะมีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดนะคะสำหรับคันนี้เนาะเซ็นเซอร์ถอยสองจุด แล้วก็ไฟท้ายจะเป็นอย่างนี้ ใครที่ชอบ Yaris อ่ะมันเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูเนาะมันจะกว้างหน่อยเก็บสัมภาระได้ก็เยอะ ลูกค้าคนไหนที่แบบสนใจรถเก๋งสไตล์นี้ ชั่วโมงนี้ต้อง Yaris แล้วแหละ เดี๋ยวเราให้ดูห้องสัมภาระ ฮะ อ่า นี่ ส่วนห้องสัมภาระ Yaris นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ Yaris ก็พับเบาะได้อยู่นะ ได้ไหม Yaris พับเบาะไม่ได้ไปสันเขื่อนไม่ได้แล้ว <laughs> อ่า ดูห้องสัมภาระใหม่อยู่ อึ๊บ ยางอะไหล่ยังใหม่อยู่ครบ แม่แรงอยู่ครบนะคะ ถือว่าใช้งานเจ้าของเดิมใช้งานโอเคอยู่นะเนี่ยสภงสภาพก็คือโดยรวมก็คือดีอยู่นะเพื่อนๆ อ่าเราดูรอบคันดูห้องเครื่อง เอ้ย ห้องเก็บสัมภาระไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างมา คันนี้นะคะ ภายในของเขาเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แต่พวงมาลัยเป็นธรรมดาเนาะ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม ยู เอส บี อะไรพวกนี้ได้เนาะ จะเป็นไม่ใช่ทัชสกรีนนะคะนี้ แอร์นี่ก็จะเป็นแบบอัตโนมัติอยู่ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปรับแอร์เพิ่มระดับ อันนี้อุณหภูมิธรรมดา ส่วนกระจก กระจงกระจกนี่ก็ถือว่า เขาเรียกอะไรเนี่ย เอ่อ ฝาประตูขอบประตูก็คือสะพงสภาพโดยรวมก็คือโอเคอยู่นะคะ ไม่มีรอยแตกหักหรือว่าขีดลอกเลยนะ ปุ่มก็คือใช้งานได้ปกติทุกปุ่มนะคะ ส่วนเบาะนะคะจะมาพร้อมกับเบาะผ้าเป็นรุ่นของเขาเนาะ จะเป็นเบาะผ้าสีดำ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลด้ายแดงน้ำตาล เป็นเฉพาะรุ่นนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อ่ะเราให้ดู body รอบคัน option ภายในแล้วก็เขาโครงประตูเดิมกันไปบ้างแล้ว เดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ปุ๊บ อ่าหน้าห้องเครื่องนะคะทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็น standard เดิมจากโรงงานนะ mark เมอร์ก็คือยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะโดยรวมก็คือ standard เดิมจากโรงงานเลย ไม่ว่าจะเป็นน็อต แต่ว่าน็อตเนี่ยอาจจะมีแกะเพราะว่าเป็นรถทำสีเนาะ อ่าสติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะทุกคน นี่ให้ดูเลยดูตะเข็บอันนี้เม็ดอาร์คยังอยู่เหมือนเดิมสวยงาม นี่เม็ดอาร์คเขายังอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะไม่มีการงัดแงะ แกะหรือว่าไปตัดต่อดัดแปลงนะคะตะคงตะเข็บยังอยู่สวยงามเหมือนเดิม โดยรวมก็คือ รถคันนี้ standard เดิมจากโรงงานนั่นเองนะคะคือเพื่อนๆสามารถสบายใจได้เลยว่าเราได้รถที่แบบว่ารถดีมีคุณภาพรถบ้านแท้แน่นอนนะคะไม่มีไม่ใช่รถชนหนักหรือน้ำท่วมมานะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ตอนนี้กำลังแบบหารถใช้งานสักคันหนึ่งหรือว่าเป็นรถหลักที่ไว้ใช้ในครอบครัว แนะนำที่อัมโฮมคาร์ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนใกล้สาขาไหนเข้าสาขานั้นนะคะของแฟบเนี่ยจะทำงานที่สาขาสามสะพานสี่บ่อวินนะคะส่วนช่องทางการติดต่อนะคะจะมีเพจร้านรถมือสองอัมโฮมคาร์หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube นะคะที่ช่องรถมือสองสะพานสี่ฟรีดาวนะคะหรือว่าจะติดต่อได้ที่เซลล์โดยตรงก็คือเบอร์ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด สอง หก ห้า เก้า สอง ส่วนวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าแฟบจะพามาชมว่าจะเอารถคันไหนมาให้เพื่อนๆดูสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ถ้าใครสนใจรถรุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อที่ Facebook Page ร้านได้เลยนะคะ ที่รถมือสองอัมโฮมคาร์สะพานสี่นะคะ หรือติดต่อทางช่องเพจ ไลน์ แอดนะคะแอดอัมโฮมคาร์หนึ่งนะคะ หรือถ้าใครอยากจะมาดูรถตัวจริง รถสวยๆที่เต็นท์รถของเรานะคะ สามารถ search ที่ Google Map ได้เลยนะคะว่าอัมโฮมคาร์สาขาสามมันจะปักหมุดพามาหาที่นี่เลยนะคะถ้าใครนะคะชอบหรือสนใจที่จะออกรถกับเราฝากด้วยนะคะ กด subscribe ช่อง YouTube ช่องนี้ให้เราด้วยนะคะ